ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่อายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ช่วยกันเลือกคนดีเข้ามาบริหารประเทศ อย่านอนหลับทับสิทธิ์ ช่วยกันออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่าน เพื่ออนาคตของบ้านเมืองของเรา
เลือกตั้งเลือกตั้งอีกแล้ว
พ่อครับนั่นซองอะไรครับ
ซองเอกสารแนะนำตัวน่ะลูก
พ่อครับ ผมโตแล้วนะครับ ผมไม่ใช่เด็กอมมือนะ อ๋อ ซองเอกสารแนะนำตัว แนะนำว่าตัวเองอ่ะซื้อสิทธิ์ขายเสียงนั่นเหรอครับ งั้นเดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกนะครับ
อ้าวแล้วเจดจะไปไหนล่ะลูก
ผมจะไปหาเพื่อนนะครับ คงกลับค่ำๆหน่อย แต่ผมขอบอกไว้เลยนะครับ ว่าผมจะไม่ไปเลือกตั้ง พรรคไหนๆมันก็โกงกินบ้านเมืองทั้งนั้นแหละ
เฮ้ยนี่ก็จะถึงวันเลือกตั้งแล้วนะเว้ย พวกเราก็อายุสิบแปดกันแล้ว พวกมึงจะเลือกพรรคไหนกันวะ
กูว่าพรรคเพื่อธิปัตย์ดีนะเว้ย ดูจากนโยบายเว้ย มีโครงการที่น่าสนใจทันสมัยเหมาะกับวัยรุ่นอย่างเราอ่ะ กูว่าถ้าเราเลือกนะชุมชนเราพัฒนาแน่
ไม่เว้ย แต่กูได้ยินมาว่าพรรคเนี้ยมีการติดสินบนชาวบ้านเว้ย และนโยบายที่มันพูดออกมา ก็เหมือนจะทำไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยมึงหยุดพูดกันได้เหรอวะ พรรคไหนก็เหมือนกันแหละ เรื่องการเมืองเนี่ยกูโคตรเบื่อเลย เหี้ยแม่งก็เห็นประชาชนเป็นเหมือนสิ่งของแหละ น่ารำคาญว่ะไร้สาระมากเลย
เฮ้ยเจดไปไหน
เฮ้ย